บนถนนมีรถวิ่งเยอะแยะไปหมดเลยมีรถวิ่งมาจากทางซ้ายมีรถวิ่งมาจากทางขวาแต่พอมาเจอกันตรงแยกก็ต้องมีรถที่หยุดให้ทางหนึ่งไปก่อนรอสักแปบบ๊บทางที่วิ่งก็ต้องหยุดบ้างทางที่หยุดรอก็ได้ไป อะไรนะที่บอกให้เราไปหรือหยุดรถป้จจราจรมีสาสีฝังนี้สีแดงรถหยุดฝังนูสีเขียวรถไปต้องมีฝั่งหนึ่งหยุดและแล้วฝั่งหนึ่งไปไม่งั้นเราจะชนกันถ้ารถวิ่งอยู่แบบนี้ ยังข้ามถนนไม่ได้ต้องรอตรงทางมาลายไฟเหลืองมาแล้วรถเตรียมหยุดพอไฟแดงรถหยุดเรียบร้อยถึงจะข้ามถนนได้ ไฟแดงอยู่บนสุดไฟเหลืองอยู่ตรงกลาง และสีเขียวอยู่ข้างล่าง 그 <목소리> พิชิตจราจรขับข้างไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงจะไฟไหนๆเราก็จะการได้รถไม่ชนแน่นอนมีรถมาหนึ่งคันเอาใครออกไปดีาบา้วยกัน ไฟเขียวไฟเหลืองเรียมตัวไฟแดงไฟแดงแปลว่าหยุดไฟเขียวไปได้แล้วรถคันเดียวมาจากทางเดียวผ่าสบาย มีรถมาสองคันงั้นงั้นเราออกไปกับสองคนแล้วกันนะนัน้นงั้นันเราเป็นสีเขียวงั้นฉันเอาสีแดงแล้วกันนะไฟเหลืองแยมหยุดไฟแดงหยุดไฟเขียว ไฟเขียวไปได้ฝั่งด้วไฟแดงไฟแดงหยุดไฟเขียวไปได้ทางนู้นบอกหยุดรถจอดใมาอีกแล้วไฟแดงรถหยุดไฟเขียวไปได้เลย สำเร็จปลอดภัยทุกขั้น สัญญาณจราจรเขียวเหลืองแดงเด็กๆก,ก็รู้จักกันดีไฟแดงไฟแดงแปลว่าหยุดไฟเหลืองเตรียมตัวไฟเขียวไปได้แล้วจะไฟไหนๆเราก็จะการได้ รถไม่ชนแน่นอนถ้ารถวิ่งอยู่แบบนี้ยังข้ามถนนไม่ได้ต้องรอตรงทางวาลายไฟเหลืองมาแล้วรถเตรียมหยุดพอไฟแดงรถหยุดเรียบร้อยถึงจะข้ามถนนได้ไฟแดงหยุดไฟเหลืองเตรียมพอมไฟเขียวไปได้ เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยพบกันใหม่คราวหน้าจ้าบ๊ายบาย